สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ชาวราศีสิงห์วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอันดับแรกเลยก่อนที่จะเริ่มคลิปนะ ผู้อ่านก็อยากจะขอพรจากเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ Archangel อยากจะขอพรให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ขอพรจาก Archangel ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ ขอหนึ่งใบ มาแล้ว Take back your power สัญญาณออกมาบอกว่าชาวราศีสิงห์คุณจะได้รับพรของพลังนะคะ พลังในตัวเอง พลังความสามารถทั้งหลายเลยนะคะ สัญญาณนี้เป็นสัญญาณของความตั้งใจความมุ่งมั่นนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าขณะนี้พลังเนี่ยเป็นของคุณแล้ว คุณสามารถที่จะ manifest หรือว่ามีการตั้งจิตอธิษฐานกับเหล่าเทวดานางฟ้านะคะ ในสิ่งที่คุณต้องการ คุณจะมีพลังและพละกำลังที่จะจัดการสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จได้นะคะ พลังความสามารถของคุณที่จะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จนะคะ สวยมากเลย Take back your power นะ พลังสวยมากชาวราศีสิงห์คราวนี้เรามาดูพลังงานนะคะของชาวราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะ ผู้อ่านได้สับเลือกไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดพลังงานกันเลยนะ โอ้โห สมแล้วนะคะที่เหล่าเทวดานางฟ้ามอบพรแห่งพละกำลังให้คุณนะคะ เพราะว่าสัญญาณดาบขึ้นมาสองใบเลยนะ มีสัญญาณทั้งอัศวินถือดาบนะคะ แล้วก็ห้าดาบ มีเรื่องราวสถานการณ์ท้าทายนะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีสิงห์ สัญญาณออกมาว่าคุณจะบุกตะลุยไม่ยอมแพ้ คุณจะทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เจ็ดไม้เท้า เหมือนคนที่อยู่ในสนามรบหรือว่ามีเหตุการณ์สถานการณ์ท้าทายเข้ามาแล้วคุณต้องลุยแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ คุณต้องจัดการหลายๆอย่างนะคะ คุณต้องทำอะไรหลายอย่างในชีวิตนะ เหล่าเทวดานางฟ้าก็เลยมอบพรแห่งพละกำลังแล้วก็พลังในตัวเองให้คุณนะคะ สัญญาณออกมาถ้าเป็นเรื่องราวของความรักเนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณจะต้องมีการพิสูจน์หรือว่าจัดการอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยอิทธิพลรอบตัวนะคะ เช่นอาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวพ่อแม่นะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนสนิทเพื่อนร่วมงานรอบๆตัวคุณนะ เหมือนคุณต้องจัดการอะไรหลายอย่างนะคะ เพราะว่าบุคคลที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณน่าจะมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคุณในเรื่องราวของความรักนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณน่าจะต้องมีการจัดการอะทุกอย่างนะคะ ให้ลงตัวให้แฮปปี้นะ สัญญาณออกมาบอกว่าอาจจะต้องมีความใจเย็นด้วยแล้วจัดการทุกอย่างอย่างรอบคอบนะคะ ขอให้จัดการทุกอย่างอย่างรอบคอบ ยังไงก็ตามสิ่งที่เห็นคือคุณมีพลังอยู่แล้ว แล้วสามารถจัดการได้อยู่แล้วนะ เพียงแค่ว่าอยากให้รอบคอบนะคะ ไม่หัวร้อนนะ ไม่หัวร้อน มีสัญญาณของ The Tower ปรากฏขึ้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ การที่คุณต้องจัดการเรื่องราวในชีวิต การที่คุณจะต้องแบบใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิตคุณ แล้วก็จัดการให้ทุกอย่างลงตัวเนี่ย จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนเดิม พลิกเปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะคะ The Tower อะไรที่มันเป็นแบบเดิมๆนะคะ สิ่งนั้นจะแบบว่าหายไปและจะเกิดการสร้างใหม่ขึ้นมานะ เป็นลักษณะการเกิดใหม่แบบที่สร้างใหม่ขึ้นมาสัญญาณ The Moon ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นสัญญาณของหลายๆเรื่องที่คุณต้องมีการตัดสินใจนะคะ อาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ผู้อ่านเห็นว่าด้วยจิตใจที่มีความไม่ย่อท้อไม่ท้อแท้นะคะ พลังในการบุกตะลุยของคุณนี่แหละที่จะทำให้ทุกอย่างสำเร็จนะ สัญญาณ The Moon เป็นสัญญาณของแรงอธิษฐานด้วยนะคะ สิ่งที่คุณตั้งจิตอธิษฐาน สิ่งนั้นจะนำพาคุณไปสู่ทิศทางความสำเร็จนะคะ คุณจะสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งนั้นให้ไปสู่ทิศทางที่ดีได้ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานในทิศทางที่ดีที่เป็นบวกนะคะ อีกอย่างหนึ่งสัญญาณเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน คุณน่าจะเป็นผู้นำในการที่จะเปลี่ยนแปลงระบบอะไรบางอย่างนะคะ ในสถานที่ทำงานนะ หรือว่าในรูปแบบที่คุณใช้ชีวิตอยู่นะคะ จะเกิดระบบใหม่ ที่ต้องอาศัยพลังใจของผู้นำนะ สัญญาณออกมาแบบนี้เลยนะคะ พลังแบบฮึกเหิมมากเลยนะ ว้าวมาก ทีนี้เรามาดูสัญญาณของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาบ้างเป็นยังไงนะ ว้าวค่ะ เป็น The Empress นะคะ The Earth Mother แล้วก็มีสัญญาณของเก้าถ้วยนะคะ หล่อสวยและรวยมากเลย ชาวราศีสิงห์คุณมีเสน่ห์มากๆ เป็นที่รักนะคะ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นสัญญาณของแปดถ้วย คุณกำลัง move on ไปข้างหน้า แล้วตัวคุณจะเกิดการพัฒนาตัวเองขึ้นมา สวยมากๆเลย พลังงานบวกคุณดีมากนะ เป็นพลังของ The Empress แล้วก็เก้าถ้วยนะคะ รอคอยคนที่ใช่อยู่นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณขึ้นมานะคะ ความเป็นคุณแม่หรือคุณพ่อนะคะ คุณอาจจะมีข่าวดีเรื่องของบุตรก็ได้นะคะ บางคู่ของชาวราศีสิงห์นะ น่าจะมีข่าวดีเรื่องของบุตร มันมีสัญญาณขึ้นมาว่าชาวราศีสิงห์บางคู่บางคนนะคะ อาจจะต้องมีสัญญาณระยะห่างจากคู่ในความสัมพันธ์ชั่วคราวนะ เนื่องจากว่าจะต้องไปพัฒนาตัวเองหรือไปเรียนรู้อะไรบางอย่างกับตัวเองนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็ชีวิตด้วย อาจจะต้องไปบริหารจัดการอะไรบางอย่างให้ลงตัวก่อนนะคะ สัญญาณออกมาเยอะมากเลย ชาวราศีสิงห์ตอนนี้พลังขึ้นมาหลายทิศทางมากๆนะคะ คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของคู่ชาวราศีสิงห์นะคะ เขาคนนั้นคนที่เป็นคู่ของคุณนะ คู่ของชาวราศีสิงห์ขอดูสัญญาณของเขาหน่อยนะคะ ว้าว สวยมาก สัญญาณเนื้อคู่นะคะ The Lady and the Lord นะ นี่คือสัญญาณเนื้อคู่ คุณกับเขาเป็นเนื้อคู่กัน แล้วมีสัญญาณของ King ถือถ้วยนะคะ กำลังรอคอยที่จะพบเจอกันนะ มีสัญญาณของเด็กถือไม้เท้านะคะ แล้วก็มีลักษณะของการรอคอยรอจังหวะเวลาที่จะเจอกันนะคะ บางคู่อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องมีภารกิจอะไรบางอย่างที่จะต้องไปจัดการก่อนนะคะ ก็เลยทำให้คู่นี้ อาจจะต้องยังอยู่ห่างกันหาอยู่กันคนละที่นะคะ สัญญาณปรากฏขึ้นมา มีข่าวดีในเรื่องของบุตรด้วยนะบางคู่นะคะ แล้วสัญญาณของเขาคนนี้นะคะ ยังมีสัญญาณว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม หรืออาจจะมีช่วงอายุช่วงวัยแตกต่างกันกับคุณก็ได้นะคะ มีสัญญาณของคนที่รอคอยมานานอะไรอย่างเงี้ยที่จะพบเจอกันนะคะ เมื่อทีนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณของเขาคนนั้นนะ คู่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ขอดูสัญญาณคู่ของคุณนะคะ ว่าเขามีลักษณะยังไงหรือมีอะไรอยากบอกบ้างนะคะ มาแล้ว สัญญาณ The Moon ขึ้นมาในฝั่งเขาด้วยนะคะ ตรงกับคุณเลย นี่คือคนที่คุณคิดถึง แล้วคุณกับเขามีการตั้งจิตอธิษฐานถึงกันนะคะ นี่คือสัญญาณของจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่คิดถึงกันผูกพันมั่นรักกันอยู่เสมอเลยนะคะ แม้ว่าคุณจะอยู่คนละที่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คุณก็คิดถึงกันแล้วก็ส่งกระแสจิตโทรจิตถึงกันนะคะ ขออีกใบนะ มาแล้ว สี่ไม้เท้า ว้าว เขาคนนี้นะคะ เขาแฮปปี้ทุกครั้งเลยที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับคุณนะคะ แล้วเขาคิดอยากจะสร้างครอบครัว สัญญาณเนี้ยเหมือนคุณกับเขากำลังรอจังหวะเวลาของการสร้างครอบครัวหรือการที่ครอบครัวจะกลับมาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะคะ หรืออีกสัญญาณหนึ่งคือการรอคอยคู่ที่จะมาอยู่ด้วยกันแล้วมาสร้างครอบครัวใช้ชีวิตคู่ชีวิตรักอยู่ด้วยกันก็ได้นะ อีกใบมาแล้ว ราชินีถือถ้วย ว้าวมาก สัญญาณตัวเขาราชาถือถ้วย แล้วก็ราชินีถือถ้วยเข้ามา คุณกับเขาเป็นคู่ชีวิตกัน แล้วก็รักกันมากๆนะคะ คนคนนี้หัวใจมอบให้คุณคนเดียว ราชากับราชินีถือถ้วยเนี่ยเป็นคู่ที่รักกันแบบอมตะนิรันดร์กาลนะคะ ชั่วชีวิตเลยนะคะ รักเดียวใจเดียว แล้วก็มีแค่คนนี้เท่านั้นแหละในชีวิตนะ ที่จะเป็นคู่แท้คู่ชีวิตนะคะ พลังสวยมาก เขาคนนี้คือทุกอย่างอยู่ที่คุณเลยนะ ชีวิตเขากับคุณเนี่ยผูกพันกันมากๆนะคะ Temperance คนคนนี้จะมีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงรูปแบบชีวิตนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้เขาตื่นรู้ด้วยนะคะ คนคนนี้มีเกณฑ์ที่จะ ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตนะคะ อาจจะโยกย้ายถิ่นฐาน ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงาน ปรับเปลี่ยนขึ้นบ้านใหม่ หรือว่ามีการเดินทางไปไปมามาอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ชีวิตเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้เขาตื่นรู้ คือจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนะคะ พอสัญญาณบุญ พลังงานบุญ หรือว่าฐานจิตฐานบุญเลื่อนระดับเนี่ย จะมีแรงดึงดูดความสำเร็จเข้ามานะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ อยากจะขอเปิดไพ่ขยายสัญญาณเขาคนนี้อยากบอกอะไร ชาวราศีสิงห์ คู่ของคุณนะคะ คู่ของชาวราศีสิงห์เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ คู่ของคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไร โอ้โห สองถ้วย พลังสวยมากๆเลยนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นเนื้อคู่เป็นรักแท้ และเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ โซเมต คนคนนี้เขาเชื่อมั่นใน โซเมต นะคะ เขาเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของเขากับคุณผูกกันแล้วจริงๆด้วยนะคะ เพราะว่าพลังสัญญาณของ The Moon ขึ้นทั้งในฝั่งคุณและเขา แล้วสัญญาณนี้คือสัญญาณของจิตวิญญาณที่ประสานรวมกันนะคะ นี่คือลักษณะของคู่แท้ที่เป็นคู่โซเมตนะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ เมื่อคุณกับเขารู้จักกันแล้วอ่ะ ไม่อาจเปลี่ยนใจเลยอ่ะ พลังสวยมาก ขออีกใบนะคะ แฮงแมน เขาคนนี้กำลังรอคอยคุณอยู่นะคะ เขาอยากบอกคุณว่าเขารอคอยคุณอยู่นะ สัญญาณการรอคอยคนรักนะคะ แล้วก็คิดถึงกันมากๆด้วย ขออีกใบ เจ็ดดาบ เขาบอกเลยว่าทุกสถานการณ์ความท้าทายนะคะ เขาจะเอาชนะสิ่งเหล่านี้ให้ได้นะคะ จะมีลักษณะเหมือนนินจาเลยนะ อะไรที่ยังแบบปิดบังซ่อนเร้นอะไรเงี้ย เขาจะทำให้สิ่งเหล่านี้คลี่คลาย ชัดเจน แล้วทุกอย่างจะสว่างสดใสนะคะ เขาจะก้าวข้ามความท้าทายและเอาชนะทุกอย่างได้นะคะ คนคนนี้ ขออีกใบนะคะ อยากบอกอะไรกับคุณ มาแล้ว The Devil ว้าว เขาหลงรักคุณมาก บอกเลย คลั่งรักนะคะ สัญญาณ Devil เนี่ยคือการคลั่งรักแบบจริงจังมากๆ หัวใจเมื่อเขาผูกกันกับคุณแล้วไม่อาจเปลี่ยนใจนะคะ แล้วสัญญาณนี้ออกมาบอกเลยว่าความท้าทายระหว่างคุณกับเขาเนี่ยไม่ว่าจะมีสถานการณ์ความท้าทายใดๆก็ตาม เขายื่นมือมาหาคุณเสมอเลยนะคะ เขาจะจับมือกับคุณ ชอบจับมือนะคะ ชอบจูงมือเดินกันไปอะไรอย่างเงี้ย คู่นี้นะ จะน่ารักมากๆนะคะ เป็นลักษณะความผูกพันทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งมาก อีกอย่างหนึ่งที่ผู้อ่านเห็นคือเขาจะขอโอกาสจากคุณเสมอเลยนะคะ เขาขอโอกาสที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ คนคนนี้ ว้าวมาก ผู้อ่านขอดูสัญญาณสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์และความสัมพันธ์นะคะ ช่วงเดือนพฤษภา เจ็ดถ้วยนะคะ สี่เหรียญแล้วก็อัศวินถือดาบ โหปรากฏขึ้นตรงนี้ จะมีการตัดสินใจการเลือกและการเตรียมพร้อมอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณจะลุยนะคะ ลุยทำให้สำเร็จให้ได้ ชาวราศีสิงห์ คุณจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ชัดเจนฟันธงนะคะ จากหลายสิ่งที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ หลายเรื่องเลยนะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักหลายๆคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะตัดสินใจเลือกชัดเจนนะคะ คุณกับเขาอะมีจิตวิญญาณที่ผูกกัน คุณรู้อยู่แล้วล่ะว่าคุณจะเลือกใครนะคะ ทีนี้อีกสัญญาณหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานหรืออะไรหลายอย่างที่อยู่รอบตัวคุณ คุณก็จะจัดลำดับความสำคัญในการจัดการที่ชัดเจนมากๆนะคะ ทุกอย่างที่คุณทำนะ จะเป็นลักษณะของการเตรียมความพร้อมเพื่อชีวิตในอนาคตนั่นเอง เรามาดูสัญญาณพลังงานในอนาคตกันนะคะว่า สัญญาณในอนาคตของชาวราศีสิงห์หรือว่าพลังงานของผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห สิบเหรียญ ดีมากเลยนะคะ มีการใช้เวลากับครอบครัวนะ โอ้โห The Horn God นี่คือสัญญาณของ The Emperor นะคะ แล้วก็เป็นสี่ถ้วย ว้าว สัญญาณออกมาบอกเลยว่าเป็นการรอคอย The Emperor ของ The Empress นะคะ สัญญาณของคู่ชีวิตคู่บุญนะคะ คุณทั้งคู่เป็นคู่บุญและเป็นคู่ชีวิตกันนะคะ สัญญาณสวยมาก น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่กำลังก้าวข้ามความท้าทายอะไรบางอย่างในชีวิตของทั้งฝั่งคุณและเขานะ เพื่อที่จะมาครองคู่กันนะคะ เป็นสิบเหรียญเลยนะ ว้าวมาก สัญญาณนี้ยังเป็นสัญญาณที่ออกมาบอกอีกว่า คุณอาจจะได้ใช้เวลากับครอบครัวของเขา เขาอาจจะได้ใช้เวลากับครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ และเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังรอจังหวะเวลาในการที่จะอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ หรือว่าได้ใช้เวลากับครอบครัวนั่นเองนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าความรักก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมีพลังในการที่จะต่อสู้บุกลุยทุกอย่างนะคะในชีวิตของคุณในการจัดการนะคะในทุกเรื่องเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องหน้าที่การงานบอกเลยว่าคุณเก่งมาก คุณมีความสามารถแล้วคุณจะจัดการทุกอย่างได้สำเร็จดีงามด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ พลังคุณดีมากๆเลยนะคะ พลังบวก พลังของความไม่ย่อท้อนะ ลุยนะคะ ประมาณว่าขาลุยมากๆเลย คราวนี้ผู้อ่านขอดูสัญญาณพลังงานจาก Romance Angel นะคะ ขอพลังงานจาก Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ในช่วงพฤษภา มาแล้ว Wedding นะคะ กรี๊ดยาวเลยนะคะ สัญญาณการแต่งงานปรากฏขึ้นมานะ ชาวราศีสิงห์ ว้าว สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคู่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเนี่ย สัญญาณคู่บุญบารมี คู่ชีวิตขึ้นมา และคุณทั้งคู่กำลังที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตเพื่อที่จะลงเอยอย่างที่บอกนะคะ Wedding เข้ามายืนยันนะว่าจะมีสัญญาณการครองคู่กันนะคะ การได้แต่งงานด้วยนะ ถ้าชาวราศีสิงห์คนไหนยังโสดนะคะ บอกเลยว่าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย ก็คือคู่บุญบารมีนะคะ เป็นคู่ชีวิตที่จะพัฒนาไปสู่ชีวิตการแต่งงานเลยนะคะ จะมีแรงดึงดูดคู่ที่จริงจังนะคะ เขาจริงจังกับคุณมากๆนะ คนคนนี้ ขออีกใบนะคะ Keep an open mind นะคะ เปิดใจอยู่เสมอเลย เพราะว่าคู่โซเมตของคุณนะคะ อาจจะมีทัศนคติแนวคิดวัฒนธรรมแตกต่างจากคุณก็ได้นะคะ เปิดใจเรียนรู้กัน แล้วก็ยอมรับความต่างนะคะ เพราะว่าสัญญาณของเขากับคุณเนี่ย จะมีอะไรบางอย่างที่ต้องมีการปรับตัวนะคะ ปรับจูนให้ลงตัวว่างั้นในชีวิตนะคะ ในเรื่องของความเข้าใจ การยอมรับอะไรแบบนี้ด้วยนะ ขออีกใบนะคะ มาแล้ว Heart to Heart Conversation สัญญาณออกมายืนยันนะคะ ว่าต้องมีการเปิดใจนะ Heart to Heart เลยนะคะ มีการสื่อสารแบบซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะ แล้วก็มีความรักนะคะ ส่งต่อความรักคุยกันด้วยความห่วงใยพลังงานบวกอะไรแบบนี้นะคะ พลังความรักจะดีมากๆ ขออีกใบ มาแล้ว Healing Family Issue นะคะ เป็นสัญญาณของการเยียวยาประเด็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะคะ สัญญาณออกมาว่าชาวราศีสิงห์บางคู่นะคะ ถ้าเกิดเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันมานะคะ อาจจะต้องมีการเคลียร์ประเด็น แล้วจะทำให้เกิดความรักความสัมพันธ์ที่เหมือนเป็นคู่แต่งงานใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ เป็นสัญญาณของการเจรจาสื่อสารเปิดใจนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์แล้วต้องมีการห่างกันไป เพื่อรอคอยในการกลับมาสร้างครอบครัว นั่นหมายความว่าตัวคุณก็ต้องไปจัดการทุกอย่างเรื่องราวในชีวิตนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวคุณ เพราะว่านี่คือสัญญาณของจิตวิญญาณ ในเรื่องของจิตวิญญาณเนี่ย การที่เราจัดการทุกอย่างในครอบครัวนะคะ ด้วยพลังของความรักความเมตตานะ การให้อภัยนะคะ การให้อภัยพ่อแม่ การให้อภัยพี่น้องเครือญาติ หรือเหตุการณ์ต่างๆในครอบครัวของคุณเนี่ย สิ่งนี้จะเป็นพลังงานบุญที่จะหนุนนำให้จิตวิญญาณของคุณเนี่ย สามารถที่จะสร้างครอบครัวของตัวคุณเองแล้วประสบความสำเร็จได้เหมือนเป็นสัญญาณบุญนะคะ สัญญาณของความดีความสบายใจ ที่จะเข้าไปผสานรวมกับจิตวิญญาณของคุณนะคะ จิตวิญญาณจะเก็บพลังงานนั้นไว้ และเข้าไปเชื่อมโยงกับคู่ของคุณนั่นเอง เพราะว่าสัญญาณของคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ พลังบุญก็เลยเป็นพลังที่จะเป็นฐานหลักในการที่จะดึงให้คุณทั้งคู่มีแรงดึงดูดอะ กว่าที่คู่บุญบารมีนะคะ The Emperor กับ The Empress เนี่ยจะมาลงเอยกัน นั่นหมายถึงว่าต้องมีการปรับฐานบุญนะคะ ฐานบุญฐานจิตให้ศีลเสมอกันก่อน เมื่อนั้นแหละคือจังหวะเวลาที่สำคัญนะคะ ในการที่จะมาลงเอยนะ ผู้อ่านเห็นพลังเข้ามาหลายทิศทางมากๆนะคะ แต่ว่าพลังงานสิ่งที่เห็นนะ พลังงานจุดที่เหมือนกันก็คือเป็นลักษณะของศีลที่เสมอกัน แล้วก็เป็นลักษณะของฐานบุญนะคะ คราวนี้ผู้อ่านขอสัญญาณจากจักระนะคะ ไพ่พลังงานนะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภามาแล้ว Despondent ปลดปล่อยความกังวลออกไป อะไรที่คุณกังวลนะคะ จะเป็นสัญญาณว่าเมื่อคุณปลดปล่อยความกังวลเหล่านั้นไปแล้ว คุณจะสบายใจมากขึ้นนะคะ เหมือนเรียนรู้ในการปล่อยวางนะ เรียนรู้ในการปลดปล่อยพลังงานลบๆออกจากตัวเรา อะไรที่มันยุ่งเหยิงนะ อะไรที่มันยุ่งเหยิงนะคะ ก็ปลดปล่อยสิ่งนั้นไป เหมือนใช้สติในการควบคุมสถานการณ์นะ ขออีกใบ Impartiality คือการที่คุณจะต้องมีการรับฟังสัญญาณของการรับฟังสัญญาณของการเป็นผู้สังเกตนะคะ นี่คือสัญญาณว่าชาวราศีสิงห์ขอให้คุณเปิดใจในการรับฟังแล้วก็เป็นผู้สังเกต อาจจะเป็นผู้แนะนำได้เหมือนกันนะคะ สังเกตแนะนำพูดคุยนะคะ เป็นลักษณะของการที่เราเปิดรับฟังความคิดเห็น เปิดรับฟังสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ด้วยใจที่เป็นกลางนะคะ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าการเปิดใจรับฟังทุกอย่างด้วยความเป็นกลางจะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทิศทางที่ราบรื่น ขออีกใบนะคะ completion complete คือการแบบจบสิ้นนะคะ จบสิ้นอะไรที่เป็นพลังงานลบจบไปเลยนะ นั่นคือพลังงานลบปลดปล่อยไปนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านั้นเคลียร์ให้ชัดเจนนะ พร้อมที่จะใช้พลังงานบวกของเราพุ่งไปยังทิศทางใหม่นะคะ ทุกอย่างจะแบบชัดเจนลงตัว แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่รับสิ่งดีเข้ามาในชีวิตแบบนั้นเลยนะคะ Renewal กรีดยาวๆ พลังดีมาก พลังสวยมากๆนะคะ Renewal ของชาวราศีสิงห์ นี่คือการเกิดใหม่ การเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ ทุกอย่างในชีวิตของคุณเหมือนจะเกิดการรีเซ็ตใหม่อย่างที่ผู้อ่านบอกอะ่ะ มันจะเป็นลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่มันจะไม่เหมือนเดิม มันจะเกิดการสร้างใหม่ มีการเกิดใหม่ที่สวยงาม มีรัศมีออร่าดีงามมากๆนะคะ พลังสวยมากชาวราศีสิงห์ ผู้อ่านขอพลังงานจาก Whisper of Love นะคะ ขอพลังงานให้กับชาวราศีสิงห์ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ อยากบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้าง มาแล้ว Appreciate this moment นะคะ สัญญาณออกมาบอกเลยว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นโอกาสในการเจริญเติบโตและจะค้นพบความรักนะคะ คุณจะค้นพบความรักในทุกสถานการณ์ ดังนั้นถ้าชาวราศีสิงห์คนไหนเป็นคนโสดเนี่ย บางทีคุณก็ไม่คาดคิดนะคะ เพราะว่าความรักอาจจะเข้ามาได้ในทุกสถานการณ์ก็ได้นะ ขอให้คุณเปิดรับนะคะ แล้วก็แฮปปี้กับทุกเวลาเลยนะคะ ที่ความรักจะเข้ามาในชีวิตคุณ และอีกอย่างเป็นสัญญาณของชาวราศีสิงห์นะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์นะ ทุกเวลาที่คุณมีเขาในชีวิตหรืออยู่ในความสัมพันธ์ นั่นคือทุกช่วงเวลาที่มีค่า ทุกช่วงเวลาของความรักนะคะ ความรักจะทำให้ก้าวข้ามทุกสถานการณ์ไปได้นะคะ ขออีกใบนะคะ Treasure your loved ones สัญญาณออกมาบอกว่า ขอให้รักอย่างลึกซึ้งนะคะ นี่คือพลังความรักที่จะโอบล้อมตัวคุณไว้ ชีวิตคุณจะเต็มไปด้วยความรักนะคะ มันเหมือนกับว่าชีวิตเราจะมีความรักเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด และความรักนี้นะคะ ได้โอบชีวิตคุณทั้งคู่เอาไว้ นั่นคือคุณทั้งคู่จะรักกันตลอดชั่วชีวิต เป็นพลังความรักแบบอมตะนิรันดร์กาลว่างั้นเลยนะคะ แล้วเป็นสิ่งมีค่าที่คุณค้นพบนะคะ ขออีกใบ Act as if your partner is here เอ่อ ให้เราจินตนาการหรือใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคู่ของคุณอยู่ใกล้ๆคุณอยู่เสมอนะคะ เพราะว่าพลังความรักของเขาอยู่ใกล้คุณเสมอเลย เขาคนนั้นคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คู่บุญบารมี คู่โซเมต เขาจะอยู่ข้างๆคุณ ไม่ปล่อยมือนะคะ เพราะคนคนนี้เนี่ยสัญญาณแบบการจับมือกันจูงมือกันเดินไป เหมือนเป็นความรักที่เกิดจากพันธสัญญาของจิตวิญญาณนะคะ ของคู่แท้นั่นเอง ที่จะอยู่ด้วยกันเคียงข้างกันตลอดไปนะคะ พลังสวยมากชาวราศีสิงห์ ผู้อ่านก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนเลยนะคะ ประสบความสำเร็จนะในทุกเรื่องของชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องความรักความสัมพันธ์ด้วยนะ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะคะ ที่ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนนะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ